สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ อองค์แรกนะครับจะเป็นพระสมเด็จจัมโบ้นะ นี่นะ ใหญ่มากนะครับนี่ เป็นขนาดจัมโบ้นะด้านหลังมีรอยจานนะครับ พิมพ์ทรงคล้ายๆสมเด็จจัมโบ้โกวัดอัคโนนนะครับ แต่อันนี้ไม่มีคราบกุนะครับน่าจะเป็นพระเกจิอาจารย์นะ มีรอยจานนะครับ อันนี้สภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีหักซ่อมนะ นี่นะ เนื้อหาบนสารนะครับ นี่รอยจานนะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้เปิดที่สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับเป็นสมเด็จจัมโบ้นะฮะ สองร้อยบาทนี้เป็นรอย <coughs> ลายนิ้วมือในการกดนะครับ นี่นะ สองร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นอันนี้ก็เป็นพระสมเด็จจัมโบ้เหมือนกันนะครับอันนี้จะค่อนข้างใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จเจ็ดชั้นนะครับ อันนี้เนื้อหาดีมากนะครับอันนี้เลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวชมเนื้อหานะครับ นี่นะ เป็นพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ เดี๋ยวเอาไฟใหม่นะก็จะ นี่ครับ นี่ชมด้านหลังนะครับ องค์นี้เนื้อหาดีนะครับองค์นี้นะครับ นี่ องค์นี้เปิดไปที่สามร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เก็บงานยังไม่เรียบร้อยนะครับเรียบแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับนี่ จริงๆก็ต้อง เจียให้มันเรียบมันมนนะตรงนี้นะนี่เป็นรอยอยู่นะ ไม่มีแกนกลางเลยนะครับมากบหน้าหลังเฉยๆนะ สามร้อยบาทนะครับองค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ อ่าองค์ต่อมานี่จะเป็นพระสมเด็จ อันนี้ผมขออนุญาตซูมนิดนึงนะ อ่าเนี่ย นี่นะอันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์แขนกว้างนะครับอันนี้จะ เป็นของ อ่าวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับแต่ว่าองค์นี้เสียดายนะครับหักนะครับเนี่ย เสียดายมากนะครับ ถ้า สวยๆไม่หักนะครับสภาพแบบนี้นะครับ พันต้นๆนะครับตรงนี้นะครับ เสียดายมากนะครับตรงนี้ <coughs> เป็นพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้นะครับของวัดปราสาทนะครับเป็นพิมพ์หลักกันด้วยนะฮะ พิมพ์แขนกว้างนะครับ แบบนี้ไม่ใช่ของปู่นาคนะครับเป็นของวัดปราสาทนะครับ นี่ยังมีเม็ด เม็ดผงเก่าบางขุนพรหมนี่นี่นี่ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ นี่นะ ขาวๆนะครับนี่นะครับ ผงสมเด็จที่แตกหักในกูนะครับ เลือกมาเป็นส่วนผสมหลักนะครับนี่ ตรงนี้เสียดายนะครับหักนะฮะ ค่อนข้างจะครึ่งเลยนะครับอย่างนี้เป็นสองชิ้นเลยนะ แต่ก็ยังน่ารักอยู่นะครับถือว่า ซ่อมมาก็รอยตามรอยต่อนะฮะ อาจจะยังไม่ได้เก็บรอยแผลนะ ยังเป็นรอยแผลฟ้องอยู่นะ แบบนี้เอาไปซ่อมง่ายๆเลยนะครับ นี่นะเห็นมวลสารนะครับ ผงเก่านี่เป็นเม็ดๆเลยนะครับ นี่ แต่ก็ยังน่ารักอยู่นะครับ องค์นี้เปิดไปที่สามร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะ สามร้อยบาทนะครับเป็นพิมพ์แขนกว้างนะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสนะเอาไว้ดูเนื้อได้นะครับ พระหักนี่ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับพุทธคุณเลยนะครับ ฮะ พุทธคุณยังอยู่ครบนะครับ นะแต่ใครเชื่อเรื่องพุทธคุณนะครับ พระหักไม่เกี่ยวกับพุทธคุณนะครับจะหายไปนะครับ นี่นะสามร้อยบาทนะครับ หักซ่อมนะฮะ องค์ต่อมานี่จะเป็น วัดปราสาทเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นพิมพ์ปกโพนะฮะ ขอบกระจกนะครับวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ อันนี้เจ้าของเดิมน่าจะทาทองมานะครับนี่นะนี่ทำให้ดูพระดูยากไปเลยนะครับ นี่นะ ตรงนี้ต้องไปล้างออกก่อนนะครับ ปีศูนย์หกนะครับพิมพ์ปกโพขอบกระจกนะครับ เนี่ยที่มีรอยขอบมาเนี่ย นี่ฮะเจ้าของไม่น่าไปทาทองไว้แล้วนะครับ แม้จะพระไม่หักซ่อมเนี่ยแต่ว่าการทาทองไว้เคลือบผิวไว้นะฮะ มันทำให้พิจารณายากนะครับ มันดูเป็นพระใหม่ไปเลยนะฮะ อันนี้เราต้อง ลองดูสังเกตที่เนื้อดีๆนะฮะ นี่นะ ตามช่องว่างนะดูองค์นี้แห้งนะฮะ ไม่ดูชื้นดูฉ่ำนะ นี่ยังเห็นมวลสารอยู่นะ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้นะฮะ องค์นี้เปิดไว้ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ผมลงในกลุ่มวัดปราสาทมาแล้วนะครับองค์นี้นะครับ แต่ว่าติดที่ยังไม่มีคนปิดนะก็ติดทาทองไว้นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์นี้นะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ ปีศูนย์หกนะครับ อองค์ต่อมานี่จะเป็น พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับอันนี้จะเป็นของ หลวงปู่ลำพูนะครับอันนี้ยังเป็นรอยหมึกนะฮะยังปั๊มไว้นะครับ ที่ระลึกนะครับ วัดไก่จ้นนะครับ รุ่นสร้างโบสถ์นะครับปีสองหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นเนื้อดำนี่จะเป็นพิมพ์กรรมการนะครับเป็นแจกกรรมการไม่ใช่พิมพ์กรรมการนะครับ แจกกรรมการนะครับนี่อย่างเห็น เห็นมวลสารเก่านะครับนี่ ของวัดบางขุนพรหมนะ หลวงปู่ลำพูท่านสร้างแล้วก็นำไปแจกที่วัดไก่จ้นนะครับ นี่ เป็นพิมพ์สั้นเส้นด้ายดำนะเนื้อดำนะครับแจกกรรมการนะครับ ให้ดูเนื้อหาด้านในนะ นี่ฮะ มวลสารบางขุนพรหมล้วนๆเลยนะครับ เนื้อดำนี่น่าจะเกิดจากการ การเผาใบลานแล้วก็มาตำให้มันให้ให้เป็นเนื้อดำนะ ผมจับใหม่นะครับ ผมจับกล้องเนี่ยไม่ ไม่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 เป็นอย่างบางทีเขาจับทีเขาแจ่มนะผมจับเนี่ยเบอร์บ้างอะไรบ้างนะ นี่ เดี๋ยวก็นี้ <coughs> มวลสารเก่านี่ขึ้นเป็นเม็ดๆแล้ว พิมพ์เส้นได้แจกกรรมการนะครับเนื้อดำนะเฉพาะเนื้อดำนะ ยังเป็นตายางบางๆนะครับ อ่าองค์นี้ผมผมเปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ มีกระเทาะมุมนี้นะครับไม่หักนะฮะ เสียดายมากเลยนะครับ อ่าองค์ต่อมานี่จะเป็น คะแนนปกโพนะครับอันนี้เป็นของวัดพระศาสตร์บุญญาวาสปีศูนย์หกนะครับอันนี้นะมีลงในหนังสือนะครับแบบนี้นะฮะ นี่ เห็นมวลสารเก่านะครับเป็นเม็ดๆเลยนะ คือตรงนี้ด้านหลังเนี่ยเขาเหมือนเขาไปติดติดกาวแล้วก็ไปแปะนะฮะทีนี้ไปลอกออกนะฮะ เนื้อก็เลยตรงนี้เลยหลุดออกไปนะฮะ แต่ก็เห็นเนื้อในนะพิจารณาง่ายนะ เป็นรอยปาดครับปาดปาดไปอย่างนี้นะ ปาดไปอย่างนี้ อ่าองค์นี้เปิดไว้ที่เป็นคะแนนนะครับองค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะลองไปค้นประวัติในหนังสือวัดพระศาสตร์บุญญาวาสปีศูนย์หกดูนะครับ วัตถุมงคลของวัดพระศาสตร์นะครับเล่มแดงนะ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะฮะ อ่าองค์ต่อมานี่ พระไม่ไม่ซูมกล้องไม่ซูมเนี่ย อ้าวองค์นี้หักนะครับ นี่นะหักไปร้อยแผลตรงนี้นะ มานี่นะครับ ของเก่านั้นเอ้ยเจ้าของเก่าเราซ่อมไว้นะครับ เอาองค์นี้จะเป็นปกโพนะครับ สมเด็จปกโพนะครับหลวงตาพันวัดบางขุนพรหมนะครับนี่นะ ปีศูนย์สองนะฮะ หลวงตาพันท่านก็เป็นลูกวัดวัดบางขุนพรหมนะฮะ ท่านก็เป็นผู้ดูแลมวลสารนะฮะที่ที่ที่เก็บมาจาก กุนะฮะแล้วท่านก็มาทำกดพระพิมพ์ทำใหม่นะ พิมพ์ของท่านจะค่อนข้างจะตื้นนะฮะ เป็นพระที่ทำแบบว่าง่ายๆนะ พระจะไม่ค่อยคมชัดนะครับของหลวงตาพันนะ เป็นพระแบบตื้นๆนะอันนี้เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ หลวงตาพันวัดบางขุนพรหมนะครับปีศูนย์สองครับ ลอง search หาใน Google ดูนะครับแต่องค์นี้นี่หักแล้ว ถ้าสมบูรณ์นี่เล่นหาก็เป็นพันนะครับ เนี่ยผมเคยลองไปค้นหาข้อมูลดูนะ เป็นพิมพ์ปกโพนะ อันนี้ค่อนข้างฝัก อืม ไฟกล้องดับเอ้ drop ลงนะแต่ นี่ องค์นี้หักซ่อมนะครับ แต่เอาไว้ดูเนื้อหาได้นะครับแบบนี้นะฮะ นี่นะทำ เม็ดโพไว้นะฮะลองไปเทียบดูนะฮะ องค์นี้เปิดไว้ที่สามร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะ ปกโพหลวงตาพันนะครับ สามร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานี่จะเป็น พระเกจิอาจารย์นะครับ เนี่ย เนื้อหาดีมากนะครับองค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้นะ เผื่อพี่ๆท่านใดรู้ที่นะ นี่นะ เดี๋ยวมาดูเนื้อหานะครับ นี่ครับดูนะ เนื้อหามันมากเลยนะครับ มวลสารแน่นๆเลยนะครับตรงนี้นะ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ นี่นะ เป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ เอาองค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทแล้วกันนะครับเป็นพระไม่ทราบตีแต่เนื้อหาดีมากนะครับสองร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมาเป็นพระสมเด็จแต่อันนี้ก็เนื้อหาดีนะฮะ นี่ เป็นรอยลายนิ้วมือในการกดนะครับ นี่ฮะ องค์นี้ค่อนข้างจะแก่น้ำมันหน่อยนะครับ เหมือนโทรศัพท์ผมหน้าจอจะ drop แสงลงหน่อยนะแต่ไม่รู้ว่าจะลงวิดีโอแล้วจะชัดหรือเปล่านะ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับน่าจะเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับองค์นี้เอาสองร้อยบาทแล้วกันนะครับ นี่นะ เผื่อพี่ๆท่านใดรู้ที่นะครับ องค์สุดท้ายนี่จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้จะเป็นของวัดทุ่งน้อยนะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับ นี่นะจะไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับดูคนนะ เอกลักษณ์นะครับ รูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเงินจะเป็นแบบนี้นะ นี่จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ ออกวัดทุ่งน้อยนะนะ นี่นะมีจุดตรงแข้งนะครับเข่ายุบนะครับ แล้วก็มีจุดทาง ตรงรักแร้นะฮะ จีวรจีวรขาดตรงนี้นะครับ นี่นะหล่อโบราณนะครับ นี่นะมีจุดตรงนี้นะครับ เข่ายุบนะครับ แข้งจุดนะฮะ หล่อโบราณมาเลยนะครับตรงนี้นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินออกวัดทุ่งน้อยเนี่ยผมเอา เดี๋ยวขออนุญาตนะไม่ซูมนะ สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับสองร้อยบาทนะครับ นี่นะ ครับผม สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ